สูงยาวจะโดนโหลดให้เตี้ยหรือเปล่าครับ
โอ้โหต้องบอกว่าต้อง สู้ฮก การประกบคู่ของวิทยาเพชร40,000และก็ทีมงานในวันนี้เลยครับ
สังคมถึงจะน่าอยู่ช่วยกันครับคนละไม้คนละมือ มวยไทยคือครอบครัวของเราครับ อย่าให้ใครมาตำหนิได้นะครับ โอ้โหยาวจริงๆครับรูปร่างของพลายพยัคฆ์ แม่ นี่เผลอๆสูงกว่านพรัตน์เกียรติกำธรอีกนะครับดูแล้ว น่าจะสูงกว่าครับคุณประสิทธิ์ครับ แต่ว่าอายุเพียง17นะครับนี่หลานชายแท้ๆครับ ครับ หันล่างเลยครับทางด้านของเพชรวานร
ช่วงขายาวมากคุณชาย ช่วงขานี่ต้องบอกว่าเด็กคนนี้ ถ้า มีกระดูกมีประสบการณ์มากกว่านี้เท่าไหร่น่ากลัวมากนะครับน่าสนใจมากครับเอาละครับโดนเตะขาเจาะยางโลดแล้วครับ
ดูให้ดีครับดูให้ดีครับ มันเป็นยุทธวิธีของนักมวยครับบนสังเวียนเลือด สูงยาวเข่าแหลมครับ แต่ว่าจะถึงคอคู่ต่อสู้ก็โดนอย่างนี้ก่อนเลยครับอ้าวครับ เตะไม่ยับนะครับเตะยับนะครับเตะยับนะครับเตะยับนะครับไปหรือเปล่าเรียบร้อยครับ ยางแตกเลยครับ ครับพลายพยัคฆ์โดนนับไปแล้วครับ รอดไม่รอดครับดูอาการแล้วน่าเป็นห่วงครับ
เอาละครับดูสีหน้าแววตาครับโอ้โหโค่นลงไปอีก2ทีครับโอ้โหพยายามจะลุกขึ้นมาแต่ว่าไม่ไหวนะครับ กรรมการธงชัยกิจดำรงวินิตกุลนะครับโบกมือ bye bye ครับยุติการชกเรียบร้อยแล้วครับ นั่นแหละครับก็ save ทางด้านของ พลายพยัคฆ์เลยครับ โอ้โห แล้วก็ชูมือให้กับทางด้านของ นี่เลยครับเพชรวานรศิษย์ไทยแลนด์หรือว่าเพชรวานรดาบเรศปสครับ ชิงเตะขาเจาะยางก่อนเลยครับ เนี่ยครับรุ่นพี่กระดูกดีครับวันนี้มาพร้อมกับความดุดันเลยครับ เดี๋ยวดูไฮไลท์คุณชาย
ดูภาพช้าๆชัดๆครับ ชกก่อนหวดก่อนได้เปรียบครับดูครับโอ้โหวิ่งเข้าไปสับขาครับ สับขาครับ แม่โดนทั้งพับนอกพับในครับ กรรมการธงชัยต้องนับเลยนะครับ โอ้โหดูครับ อย่างว่าครับเตะแล้วออกอาการครับ โดนแล้วออกอาการครับโอ้ยบานพับนอกครับ อย่างว่าครับเข้าข้อพอดีครับคุณประสิทธิ์ครับ
นั่นแหละครับมา
ตรงนั้นนั่นเป็นจุดของเอ็นข้อ